ใต้ฟ้าพื้นใหญ่กลางพื้นน้ำใสยังมีพื้นดินเล็กๆ
มีป่ามีเขามีมะลิมาลัย
จะกินจะนอน
จะร้อนหรือหนาว
จะค้าจะขาย
จะทำอะไร ก็ร่ำก็รวยทั้งเงินและทอง
รอยยิ้มน้ำใจ
เราเชื่อมั่นในเมืองไทย
ยังไงก็ work work work
เราเป็นหนึ่งไม่อายใคร
We are somebody oh yeah
ในน้ำยังมีปลาในนาก็ยังมีข้าวแล้วเราจะกลัวอะไร เราจะยังยิ้มได้ จะยิ้มภาคภูมิใจเพราะที่นี่คือแผ่นดินไทย
Oh yeah
แค่ยิ้มให้กว้างเข้าไว้นะคนไทย
เราเชื่อมั่นและพร้อมร่วมเป็นพลังเล็กๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย